สวัสดีค่ะ เมือง Lovely Sakura และพี่แตงกวามาแล้วค่ะ เมืองซากุระของเราเนี่ยก็จะมีเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนสนใจอยู่นะคะ อย่างเช่นเส้นทางนี้ ใช่แล้วค่ะ มันคือเส้นทางลัดที่วนรอบหุบเขาซานต้า มาค่ะ มาดูกันว่าเส้นทางนี้ไปบรรจบที่ไหน คนไหนที่รู้อยู่แล้วก็อย่าเพิ่ง spoil กับเพื่อนนะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นภูเขาและต้นไม้เป็นเส้นทางชนบทดีๆนี่เอง ได้คำตอบแล้วค่ะ มันมาที่ปราสาทญี่ปุ่น ซึ่งนอกจากเส้นทางนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายเส้นทางเลย ก่อนหน้านี้ที่เคยทำคลิปแนวนี้นะคะ ก็จะมีอุโมงค์ที่ทะลุไปปราสาทพี่หมีทองคำนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ลานกว้างที่อยู่ตรงข้ามปราสาทญี่ปุ่น เคยมีข่าวลือใน ไอ จี ว่าเขาจะอัปเดตเป็นสนามบิน ทัวร์เมืองเสร็จแล้วต่อไปพบกับแม่สาวตะเภาแก้วของเราค่ะ อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย